วัสดุที่ใช้ของวิริโยธาเนี่ยทำให้เราเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็อยากบอกต่อ อยากบอกต่อกับคนที่อยากจะฝากอนาคตไว้กับบ้านหลังนึงก็อยากแนะนำวิริโยธาครับผม พอได้มาคุยกับคุณน็อตนะครับเขาก็มีการพาไปที่ออฟฟิศพาไปแนะนำแล้วก็ได้ไปดูเกี่ยวกับตัวอย่างการสร้างผลงานของวิริโยธาอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องวัสดุเรื่องการก่อสร้างเรื่องออกแบบก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นว่าเฮ้ยทำกับวิริโยธาน่าจะดี จริงๆแล้วผมก็มีสเปคของผมแต่ว่าตอนนี้คือเราอยากได้เป็นบ้านแฝดใช่ครับผมมีการถามว่าอยากได้ห้องเท่าไหร่ตั้งสเปคไว้หลังหนึ่งก็คือสองห้องนอนสองห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็แจ้งไปทางวิริโยธาให้เขาลองออกแบบมาให้เราก็ครั้งแรกที่เขาส่งแบบมาให้ก็รู้สึกว่าตรงสเปคเลยตรงสเปคที่อยากได้เลยก็คือบ้านแฝดหลังฟากหนึ่งจะมีร้านเป็นคาเฟ่กาแฟเล็กๆอยู่ข้างล่างด้วยนะครับเขาก็ออกแบบมาให้เราดูแล้วก็รู้สึกชอบรู้สึกประทับใจเลยนะครับ
ก็คือตามโจทย์ตามแบบที่
ตามตอบโจทย์ตรงตรงสเปคเลยตรงที่เราอยากได้ ในส่วนขั้นตอนของการทำงานหรือว่ารายงานสถานการณ์เนี่ยคุณน็อตเขาก็จะมีกลุ่มของกลุ่มไลน์ของวิดีโอนะครับเขาก็ดึงผมเข้าเวลาที่สถานการณ์ที่มีการทำงานแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมีการรายงานเข้ามาในผ่านกลุ่มไลน์นะครับอาจจะเป็นการถ่ายภาพบ้างหรือว่าแจ้งข้อความให้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการแบบว่าสื่อสารกันผ่านไลน์อันนี้ก็รู้สึกประทับใจครับว่าก็ยังมีการรายงานสถานการณ์ทุกๆช่วงนะครับในการสร้างในการอะไรอย่างนี้ให้เจ้าของได้รับทราบอะไรอย่างเงี้ยดีครับ
ประทับใจยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ได้ลงเสาเอกเลยเสาเอกเสาโทนะครับคุณน้อยเขาก็จะหาเลิกมาให้เลยนะครับให้มาเลือกสะดวกวันไหนอะไรยังไงเราเรารู้สึกเราภูมิใจที่ที่เป็นก้าวแรกที่เขาทำให้นะครับรู้สึก ประทับใจตั้งแต่ตรงนั้นเลยพอเริ่มเทโครงสร้างหรือว่าอะไรเนี่ยคุณพ่อเขาก็จะมาดูเป็นสัดส่วนใหญ่เพราะว่าผมทำงานนะครับคุณพ่อเขาก็บอกกับผมว่าโครงสร้างดีมากเลยวัสดุดีมากเลยแข็งแรงคงทนนี่ครับผม ก็รู้สึกว่าก่อนที่อยากจะแนะนำคนอื่นก็รู้สึกว่าตัวเองประทับใจกับการทำงานแล้วก็วัสดุที่ใช้ของวิริโยธาเนี่ยรู้ทำให้เราเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็อยากบอกต่ออยากบอกต่อกับคนที่อยากจะฝากอนาคตไว้กับบ้านหลังนึงก็อยากแนะนำวิริโยธาครับผม